ความสุขเกิดจากใจของเราเอง เพลงเพราะๆ ขนมหวานที่อร่อยๆ น้ำหวานเย็นๆสักแก้ว หนังสือที่ชอบสักเล่ม แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว เพียงอะไรเล็กๆที่อยู่รอบตัวเรา ถ้าเราหันไปใส่ใจสักนิด ก็เป็นสุขแล้ว มีคนบอกว่าความสุขของคนเราผ่านมาและผ่านไปอย่างรวดเร็วเสมอ อาจจะเป็นเพราะเวลาของความทุกข์ เราหยุดอยู่กับความทุกข์นั้น และซึมเศร้าอยู่กับมันนานๆ แต่ตอนที่เรามีความสุข เราใช้เวลาอย่างเต็มที่ จนทำให้มันดูรวดเร็วเสมอ แต่จริงๆแล้ว ความสุขหรือความทุกข์ มีเวลาอยู่กับเรานานพอๆกันเสมอ อะไรที่ไม่ชอบก็มองข้ามไปเสียบ้าง อย่าไปใส่ใจนัก หันมาสะสมความสุข มองหาและเก็บเกี่ยว ให้เป็นก็พอแล้ว ความสุขมันจะออกมาจากสิ่งต่างๆ ที่เราชอบ ที่เรารัก และมันวนเวียนอยู่รอบๆตัวเรานี่แหละ อยู่ที่เราจะเปิดใจรับความสุขเข้ามาอยู่กับเราได้หรือไม่